ครับวันนี้จะพามารับชม BMW F สิบ นะครับ Series ห้า นะครับ ได้ทำการติดตั้งตัวจอตรงรุ่นเป็นจอ Android รุ่นท็อปสุดในตลาดนะครับ มีการติดตั้งตัวกล้องมองหลัง QCAM ตรงรุ่นเช่นเดียวกันนะครับ เป็น World Best Lens นะครับ แล้วก็ชุดลำโพงตรงรุ่น AUDISON ตัว Prima นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของลำโพงนะครับ ชุดหน้าที่เรากำลังจะติดตั้งเข้าไป เป็น Prima AUDISON นะครับ เอ พี สี่ นะครับ จะติดตั้งคู่กันกับตัว เอ พี หนึ่ง เป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับ ใช้รูน็อตตัวเดิมทั้งหมดนะครับ ปลั๊กเนี่ยจะเป็นปลั๊ก and play ปลั๊กตัวนี้เดี๋ยวจะต้องเสียบเข้ากับชุดนี้คู่กัน ไม่มีการตัดสายไฟนะครับ แล้วส่วน ห้าสองศูนย์ เนี่ยจะมาพร้อมกันกับ ตัว panel ที่ไม่มีลำโพงเสียงแหลม เดี๋ยวเราจะติดตั้งคู่กันกับตัว panel ที่เราเบิกเป็นของ part ของ ห้าสองห้า กับ ห้าสองแปด มา แล้วก็ติดตั้งเข้าไปที่ตามตำแหน่งตรงนี้ของเดิม เป็น part ของ บี เอ็ม แท้ๆนะครับ นี่นะครับหลังจากที่ติดตั้งตัวชุดลำโพง AUDISON เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ
มุ่งหน้ายังเลนกลางไปตามซอยสุขุมวิท สี่สิบสี่ทับสองเข้าสู่ถนนหมายเลขสามแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนหมายเลขสาม
ทุกอย่างคงความเป็นเดิมๆตัวรถตัวนี้เนี่ยจะมีเฟรมตัวใหม่เข้ามาที่เราเบิก part จาก BIMMER THAILAND เข้ามานะครับ ติดตั้งคู่กันกับตัว tweeter ของ AUDISON อันนี้จะเป็นในส่วนของลำโพงชุดหน้านะครับ ลำโพงชุดหลังเนี่ยเป็น AUDISON Prima เอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับ ติดตั้งเข้าไปด้านใน จากนั้นเนี่ยเราติดตั้งเสร็จปุ๊บเราก็ปิดตะแกรงตามปกตินะครับ หลังเนี่ยติดตั้งตัวกล้อง QCAM ตรงรุ่นนะครับสำหรับ F สิบ เข้าไปเลย เห็นไหมฮะ วัสดุเนี่ยยังเป็นยางแบบเดิมนะครับ ตัวกล้องเนี่ยมีระบบปรับแสงอัตโนมัติในที่มืดนะครับ กล้องตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็น World Best Lens และเป็นกล้องที่มีเลนส์ที่ดีที่สุดในโลกนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน BMW นะครับ Series ห้า F สิบ นะครับ ห้าสองศูนย์ นะครับ หลังจากที่เราติดตั้งตัวจอ Android เข้าไปแล้วนะครับ ของเดิมเนี่ยมีขนาดเพียงแค่ หกจุดห้า นิ้วเท่านั้น นะครับ ของใหม่ที่เราติดตั้งเข้าไปเนี่ยจะเป็นขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับ ตรงรุ่นนะครับ ทุกอย่างเป๊ะหมด เป็นเพียงแค่ขันน็อตเสียบปลั๊กตั้งค่าจบแล้วนะครับ จอที่เราติดตั้งเข้าไปเนี่ยเป็นสเปคตัวจอตัวท็อปสุดในตลาดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจอด้านในเนี่ยสเปคที่เราสั่งเป็น แอล จี นะครับ ซึ่งเป็นร้านเดียวที่สามารถสั่งสเปคตัวนี้เข้ามาได้ เนื่องจากว่า เราต้องทำ contract กับทาง ตัว โรงงานนะครับ แล้วรับจำนวนเข้ามา ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะ config ตัวสเปคจอตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวท่านจะได้เห็นว่า แอล จี เนี่ยมันดีกว่าคนอื่นยังไงนะครับ Android เป็น Android สิบ ปกตินะครับ RAM สี่ กิก ROM หกสิบสี่ กิก พวกนี้เนี่ยทุกคนสั่งเข้ามาได้หมดอยู่ละนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวสเปคตัวนี้เนี่ยเรามี เอ วี Input นะครับ อนาคตถ้าต้องการจะติดตั้งดิจิตอลทีวีหรือเอาอุปกรณ์อื่นๆเข้ามาติดตั้งเข้าไปเนี่ย มีช่องรองรับนะครับ คนอื่นก็จะไม่มีพอร์ตตรงนี้ แล้วก็ส่วนที่สามเนี่ยเล่น Netflix ได้นะครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับ ในส่วนของหน้าเดิมโรงงานทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยใช้งานได้ตามปกตินะครับ เพราะรับสัญญาณจากตัว Head Unit ด้านล่างขึ้นมา แล้วก็แสดงผลเป็น หกจุดห้า นิ้วเหมือนเดิมนะครับ ส่วนด้านที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็น จี ยู ไอ ที่เขาเขียนขึ้นมานะครับ ว่าให้เป็นค่าความเร็วของเขา ถามว่าทำให้ภาพตรงนี้เนี่ยยืดพอดีสกรีนตรงนี้ได้ไหม ทำได้นะครับ ตั้งค่าได้ แต่ว่าภาพตรงนี้เนี่ยมันจะยืดออกนิดนึงแค่นั้นเองนะครับ เวลาที่เราต้องการจะเข้าที่หน้า Android นะครับ เราเพียงแค่กดปุ่มเมนูตรงนี้ค้าง ก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้ละ หน้าเมนูแบบนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น เอ็น บี ที Evo ไอ ดี เซเว่น นะครับ เป็นหน้าเมนูที่ แต่ละโรงงานเนี่ยสามารถใช้แบบนี้ได้หมดเลย ไม่ใช่ว่าเราเห็นหน้าจอแบบนี้ปุ๊บ จะสันนิษฐานได้เลยเฮ้ยเป็นตัวท็อปไม่ใช่นะครับ อ่า ทีนี้เรามาดูกันว่าตรงนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด หก หน้านะครับ อ่าเริ่มจากตัวแรกคือ Navigation คือ Google Map ก่อน ก่อนอื่นเนี่ยจะเห็นไหมครับว่าภาพมันใส แล้วชัด สีแดงคือแดงสดเลย นะครับ เนี่ยคือข้อดีของตัวพื้นจอด้านในเป็น แอล จี ที่คนอื่นทำไม่ได้นะครับ Resolution หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ ซึ่งเป็น Resolution ที่ ละเอียดที่สุดแล้วณ ณ เวลานี้นะครับ อ่า ทีนี้ถัดมา อ่า แล้วก็ตัว Google Map เนี่ย การใช้งานก็จะเหมือนกับ เวลาที่เราใช้งานพวกแท็บเล็ตทั่วๆไป มีคีย์บอร์ดภาษาอังกฤษนะครับ คีย์บอร์ดภาษาไทยนะครับ สั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็แล้วแต่เราละ
Detected that the vehicle is parking. Activate the sleep mode. Stop.
ถัดมานะครับ Communication ตรงนี้เนี่ยคือฟังก์ชัน Bluetooth เดิมติดรถเนี่ยมีฟังก์ชัน Bluetooth อยู่ละ ผมแนะนำให้ใช้ Bluetooth เดิมของตัวรถนะครับ เราก็ skip ตรงนี้ไป ส่วน สอง ตัวนี้เนี่ยฝั่งหนึ่งจะเป็นการเล่นไฟล์เพลง ฝั่งหนึ่งจะเป็นการเล่นไฟล์วิดีโอนะครับ เราสามารถที่จะเอาไฟล์ใส่ ยู เอส บี Thumb Drive หรือว่า Hard Disk พกพาเนี่ยนะครับ เข้าไปเล่นจากจอตัวนี้ได้ จะมีพอร์ตเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งชุดนะครับ ที่ไม่ได้เกี่ยวกันกับพอร์ต ยู เอส บี ของตัวรถ เช่น เราเข้าที่วิดีโอปุ๊บ แล้วลองเล่นดู
The ultimate secret weapon.
เห็นไหมครับว่า ภาพ
If you give godlike powers to everyone,
คมชัด แจ๋วเลย
it's going to be chaos.
เพิ่มเสียงลด เสียงจากปุ่มกดบนพวงมาลัยได้นะครับนี่
So how do we stop them?
ภาพจะชัดมากๆนะครับ
Scott,
สินค้าเราเนี่ยอาจจะแพงกว่าที่อื่นอยู่สเต็ปหนึ่งแต่ไม่ได้แพงเวอร์ไปเพราะว่า
I believe everyone deserves a shot at
ส่วนใหญ่ ฟังก์ชันที่เรา config มาเนี่ยเราจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าอยู่ละนะครับ
Absolutely. My days of breaking into places and stealing stuff are over.
อ่ะอันนี้เป็นในส่วนของการเล่นไฟล์วิดีโอนะครับ ถัดมา Car Info คือเด้งออกที่หน้าเดิมโรงงาน ปึ้ง ดังนั้นเนี่ยเราสวิชเข้าไปคือกดเมนูค้างหรือแตะทัชสกรีนได้ จะออกก็กดรูปรถนะครับแดชบอร์ดเป็นการดึงข้อมูลตัวรถขึ้นมา เช่น เราเอาเอ่อมาตรวัดรอบนะครับ เร่งเครื่องปุ๊บเห็นไหมฮะ ขึ้น ถ้ารถเคลื่อนที่ความเร็วตรงนี้ก็ขึ้นตามนะครับ สถานะอื่นๆ เช่นอุณหภูมิภายนอกน้ำมันเหลือในถังเท่าไหร่ เบลคาดไม่คาดพวกนี้ขึ้นหมดนะครับ ในส่วนสำคัญถัดมาก็จะเป็นแอปตรงนี้ ไอคอนแอปทุกอย่างชัดเจนหมด ภาพใสคมชัดนะครับ สิ่งที่ผมจะโหลดมาให้เป็นแอปมาตรฐานก็มี Google Map ไปละนะครับมี YouTube มี Spotify มี Joox มี Netflix มีดูทีวีออนไลน์นะครับ พวกนี้เนี่ยเป็น basic อ่ะ เบื้องต้นเข้าไปดู Netflix ก่อนว่าเข้าได้จริงๆ เห็นไหมฮะ เพราะบางคนเนี่ยไปติดตั้งที่อื่นมาแล้วบอกว่าเฮ้ยทำไม Netflix เล่นไม่ได้ เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไปคือข้างในไม่เหมือนกันนะครับ หน้าเมนูข้างนอกเหมือนกัน แต่ข้างในไม่เหมือนกัน จากตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเข้าสู่ระบบเอา Account เราใส่เข้าไปปุ๊บเล่นได้เลยนะครับ ถัดมานะครับเป็นการเล่น YouTube นะครับ นี่ ภาพคมชัด ครับ เลือกเล่นได้เลยตามใจชอบ อันนี้ก็จะเป็นโฆษณานะครับ อ่า เป็นอยู่ในส่วนของ YouTube นี่แหละ ทีนี้เนี่ยจะมีอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ทำได้นะครับ คือ พี ไอ พี เราสามารถที่จะเอา Google Map ขึ้นมาโชว์คู่กันกับ YouTube
No joke.
เนี่ยครับได้เลย ด้านหนึ่งนำทางไป อีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็ดูวิดีโอคลิป นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่ง ถัดมาดูทีวีออนไลน์นะครับ ช่อง สาม เอช ดี เอาโฆษณาออกไปก่อน เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นช่อง สาม ไลฟ์สดอยู่ณตอนนี้เลยนะครับ คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของกล้องมองหลังนะครับ กล้องที่เราเลือกใช้ QCAM นะครับ เช่นบอกระยะแบบ dynamic นะครับ มีระบบปรับแสงอัตโนมัติในที่มืดนะครับ โชว์คู่กันกับ พี ที ซี Sensor นะครับ คืนเกียร์ ก็จะตัดกลับมาเป็นในหมวดที่เราใช้งานก่อนที่เราจะเข้าเกียร์ถอยนะครับ คร่าวๆทั้งหมดเนี่ยของเจ้าตัวระบบ Android คันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ครับผมก็ขอจบรีวิวนะครับ เอฟ สิบ นะครับ ซีรีส์ ห้า นะครับ คันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามผลงานของ ทู ดิน Thailand ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง หก ห้า หก หก ครับ ขอบคุณครับ